แม่
สวัสดีค่ะ โอ้มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วนะ
จ้ะ วันนี้วันอะไรคะแม่
อ่า วันนี้วันพระค่ะ
วันพระ
ค่ะที่
ทุกวันพระแม่ต้องมา
มาที่ไหว้ตาไหว้ยาย วันนี้วันพุธ จ้ะมาไหว้ตาไหว้ยายแล้วก็มีโชคมีลาภ
อ๋อได้อีกใช่ไหมคะแม่
จะได้ ก็จุดธูปได้เจ็ดเก้าหนึ่งก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแค่นั้น
แล้วก็หนึ่งเจ็ดแปดด้วย
จ้ะแล้วก็หนึ่งเจ็ดแปดจุดธูปที่บ้านก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดได้อีก
จ้ะ ค่ะ จ้ะวันนี้วันนี้ก็มาเซ่นไหว้ให้กับตาเซตาจันเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะวันนี้ จ้ะจ้ะ
ค่ะเดี๋ยวไปรอ
มามาไหว้ตาไหว้ยาย
จ้ะ
ตายายบ้านโหภาษา
ไปไหว้ จ้า
កូនចៅរមីលឃើញអាលេខទីត្រូវចេញអាណាក៏ម៉ូរមីលឃើញអានោះហើយឲ្យម៉ូនឹងលេខទុកតារមោទៅណាទីមនុស្សគឺទីម៉ូនិយាយពេលលុយមិន
ค่ะแม่จุดธูปได้หรือยังเนาะคะแม่
อยากจุดธูปได้แล้วค่ะ
อ๋อได้แล้วเนาะอันนี้คือแม่มา
อันนี้เอามาไหว้ให้สัมภเวสีที่อยู่ข้างนอก ที่เขาเข้าไปในศาลไม่ได้จ้ะ
อ๋อ ค่ะ
ให้เขารับประทานอยู่ข้างนอก
เทเลยใช่ไหมคะ
อืม ตัวกระนมบ้านกระโหกเรา
งวดนี้ท่านมาได้คือเจ็ดสอง
จ้ะนี่แหละ
อ๋อแม่จุดได้
มาเห็นเลยพอดีเลย
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสอง
บ่ นี่ที่แม่จุดนะคะ แม่ทำไมมีตัวเลขตรงนี้ที่แม่จุดธูปเออนี่น่ะเสียบอะ
จ้ะจ้ะ จ้ะนี่แหละ
ทำไมมันเหมือนเลขหกเลขเก้าจังเลย
จ้ะก็แล้วแต่หนูดูเห็น อันนี้ อันนี้ไม่ว่าเลขสองนี่เลขเจ็ดนี่เลขหนึ่งหรือว่าเจ็ดเจ็ดสอง สองเจ็ดเจ็ดก็ได้
แล้วเนี่ยตรงนี้แม่เหมือนเลขหกหรือเลขเก้าเลยเนาะ
จะในในในนี้ก็ดูเอาเองค่ะ ก็งวดเมื่อกี้แม่ก็ตีว่าเก้าเนาะ
จ้ะ
จ้ะเก้าแล้วหัวหมูแม่ซื้อมาก็หกร้อยแม่ก็แม่ก็เลยซื้อเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์หก
อืมก็เลยได้อีก
จ้ะ ก็เลยได้
ทางบนทางล่างตัวนี้
จ้ะ สองตัวสามตัว
จุดธูปที่เอ่อบ้านร้างของแม่ก็ได้หนึ่งเจ็ดแปดหนูจำได้อยู่
จ้ะจ้ะที่จ้ะ จ้ะจ้ะนี่นี่ หนึ่งเจ็ดแปดแล้วแม่ก็เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยหนึ่งเจ็ดแปด
ค่ะ
จ้ะก็ก็อันนี้ก็หนึ่งเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดหนึ่งจ้ะ
นี่เลขงวดก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะงวดก่อนงวดที่ผ่านไป
ค่ะ มาจุด
อันนี้หก จุดจุดวันพระหลังได้สองห้าหกสองห้าหกหกก็ตีเป็นเก้าจ้ะ
ก็ได้
แล้วแม่ก็เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์หก
อืมเก้าศูนย์หก
จ้ะ
จากงวดนี้ก็จุดได้แม่เขียนไว้ยังคะ
จ้ะเขียนแล้วค่ะอันนี้ค่ะ
อ๋องวดนี้แม่จุดได้ เจ็ดหนึ่งสองบ่
จ้ะเจ็ดหนึ่งสองหรือเจ็ดเจ็ดสอง
ค่ะ แล้วก็สองเจ็ด
สองเจ็ดเลขในหลักกิโลก็สองเจ็ดจ้ะ
หลักกิโลสองเจ็ด
จ้ะ สองศูนย์เจ็ดเก้า
ข้างบน ข้างบนก็สองศูนย์เจ็ดเก้าเนาะ
จ้ะก็ออกงวดก่อนนู้นไงที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดน่ะ
ค่ะ เนี่ยตัวเลขของ แม่สถาพรนะคะ ถูกมากี่งวดแล้วคะแม่นี่
โอ้ยี่สิบกว่างวดแล้วค่ะเกือบสามสิบงวดแล้วอ่ะ
เนาะโอ้ถูก ถูกมาตลอดเลยแต่ว่า
ที่จะถูกตลอด
แต่ได้มากได้น้อยเนาะแม่
น้อยน้อยบ้างมากบ้างจ้ะ
ก็ถ้าถ้าว่าให้รวยก็ไม่รวยนะแม่เนาะเพราะว่าเล่นพอประมาณ
จ้าพอจ้ะพอได้จ้ะก็ทุนนิดหน่อยจ้ะ
ค่ะห้าบาทสิบบาทไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้าห้าบาทสิบบาทไม่ได้ว่าตัวเองถูกได้หมื่นได้แสนหรอก
ค่ะ แต่งวดเมื่อกี้ได้เยอะหน่อยเนาะ
จ้ะได้เยอะหน่อย
ค่ะ อาที่แม่ก็ได้โชคได้ลาภจากตาเซตาจันบ่อยมากเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะบ่อยจ้ะ
ส่วนมากก็จะได้ที่นี่เนาะ
จ้ะได้ที่นี่แหละจ้ะก็มามาไหว้ตาไหว้ยายทุกวันพระเนอะ จะมาก็บางทีก็ไปนอนฝัน เหมือนตอนที่ ที่ตายายอยู่ที่นู่นอ่ะ ที่ได้ศูนย์หนึ่งสองอ่ะสามตัวเลย
อืม
แล้วก็งวดต่อมาอีกก็เก้าหนึ่งเก้า สามตัวติดติดกันสองงวดเลย
ค่ะ
จ้ะผม อันนี้มาหลังๆก็สองตัวบนมั่งสองตัวล่างมั่ง
ค่ะงวดนี้เนาะงวดวันที่สองพอพฤษภา
จ้ะ อันนี้จะสองสองพฤษภา
หกหกแม่ก็ได้จุดธูปได้เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสอง
จ้ะ
เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะก็สองเจ็ดแล้วก็สองศูนย์เจ็ดเก้าตรงกับหลักกิโลนะคะ
จ้ะเลขหลักกิโล
ค่ะ แล้วแม่มีฝันอะไรบ้างไหมคะในงวดนี้
โอ้นี้ฝันเห็นคนแก่จ้ะ
ฝันเห็นคนแก่
จ้ะฝันเห็นคนแก่ หรือจะมีเก้าอีกก็ไม่รู้จ้ะ
แก่เก้าอย่างนี้ป่ะ
จ้ะคนแก่จะเป็นเลขศูนย์มัน
อืม
คนแก่จะตีเป็นเลขเก้า
งวดเมื่อกี้แม่ก็ได้บนได้ล่างเลย
จ้ะ สองตัวสามตัว
โอ้โชคดีมากเลย
จะมาเจ็ดเก้าไหมงวดนี้
รอดูรอรุ่นเลยเนาะแม่เนาะหลักกิเลตาเซตาจัน
จ้ะก็ซื้อซื้อดูบ้างเนี่ยสองศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ย
ค่ะแม่แม่มาจุดเอ่อกี่รอบแล้วคะนี่รอบแรกใช่ไหมคะ
จ้ะอันนี้วันพระแรก หนึ่งงวดจะมีสองวันพระเนาะ
อ๋อจ้ะ
จ้ะจ้ะ
อ๋อต้องรอโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเนาะ
จะรอรอวันพระอ่าวันที่วันที่เท่าไหร่วันพระหน้า
รอวันพระ
วันที่ วันนี้วันที่ สิบ สิบ สิบเก้าหรือเปล่า
จ้ะประมาณนั้นนะแม่
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมั้งวันพระ
ต้องรออีกทีหนึ่งเนาะ อืม
ประมาณ
ค่ะต้องรอโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง
จ้ะจ้ะ แต่จะตรงกันไหม
รอบแรก รอบแรกแม่ก็จุดได้เนาะเจ็ดเก้าหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
นะคะพอรอบที่สองก็ไปตามแม่ที่วัดบ้านร้าง
บ้านร้างก็ได้หนึ่งเจ็ดแปด
ก็จุดอีกหนึ่งเจ็ดแปดอีกโอ้
<laughs> ก็มีหนึ่งมีเจ็ดเหมือนเดิม
ค่ะ
จ้ะก็เลยเล่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดแค่นั้นแหละออกตัว
อืมตัวแค่นี้เลยสำหรับตัวเลขของแม่ไม่เยอะเนาะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะก็ถูกนะคะอีก
จากงวดที่ผ่านมาแล้วแล้วที่ที่ได้ศูนย์หกเพราะซื้อหัวหมูมาหัวหัวก็ตีเป็นเก้าหัวเนาะ
ค่ะ
แม่ก็ตีเป็นเลขเก้าแล้ว หัวหมูที่ซื้อมาหกร้อยแม่ก็ตีหกศูนย์ วันนี้ก็เอาเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์หก
ก็ได้อีก
ก็ได้สามตัว
โอ้สามตัวแล้วก็สองตัวโอ้
จ้ะ
สามตัวบนล่าง
สองสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวบน
สามตัวใช่หนูพูดผิดแม่
จ้ะแม่ก็พูดผิดเหมือนกันเลยลูก
<laughs> ชอบพูดกลับกัน
จ้ะ แค่นี้
โอ้ยแดดร้อนมากเลย
จ้ะก็เขียนอย่างนี้แล้วก็เลือกซื้อเอาแล้วก็จ้ะ
จ้ะ งวดก่อนเนี่ยงวดก่อนเด้อนี่ค่ะอันนี้งวดเนี่ยอันนี้งวดวันที่สอง
งวดก่อนอันนี้งวดงวดที่ เก้าศูนย์หก อันนี้อันนี้งวด อันนี้งวดวันที่สองพฤษภา
ค่ะ
จ้ะ
แม่ก็ได้มาจุดนะคะ
แม่ก็มาตามสัญญากับตากับยายว่ามาได้ก็มาวันพระ มาไหว้ตาไหว้ยายจ้ะ
มาทุกวันพระ แม่เคยไปขอที่ไหนไหมคะไม่เคย
ก็ก็ไม่ได้ไปก็ขอแต่ที่บ้านเมื่องวดที่ผ่านมาที่ได้หนึ่งเจ็ดแปดจ้ะ
อ๋อประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่รื้อบ้านก็ไม่ได้ขอ
จ้ะนี่นี่ก็ว่าจะไปขอดูอีก
เสร็จหรือยังแม่เนี่ย
ยังหรือยังไม่หมดจ้ะ
อ๋อยังไม่เสร็จ
จ้ะหรือยังไม่หมด
อืม หรือยังไม่เสร็จเด้อนะคะ
ว่าจะจ้ะไม่แน่นะลูกมามาเจ็ดหนึ่งแล้วอาจจะมา อาจจะมาเจ็ดสองหรือสองเจ็ดก็ได้
อืม
เพราะเลขจะออกเหมือนออกศูนย์เจ็ดแล้วก็มาเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่าถ้ามีตังก็ซื้อหนึ่งแปดแปดหนึ่งด้วย
อืมค่ะ
กันไว้ขึ้นลง
ค่ะก็มีผู้มาขอโชคขอลาภเหมือนกันแม่เดี๋ยวเราลุกให้เขานั่งก่อนเนาะ
กันไว้ จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
จ้ะ
เสร็จแล้วเนาะ
จ้าเสร็จแล้วค่ะสำหรับอ่า
จ้ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านสาธุ
จ้ะ อ่าตัวเลขของแม่นะคะ ก็ได้ให้กับเรานะคะ ในงวดวันที่สองนะคะ ที่ศาลหลักกิโลตาสีตาจันยายมีนะคะ แม่ได้จากที่นี่ประจำตั้งแต่หลักกิโลเก่าแล้วก็จนถึงหลักกิโลใหม่
ยี่สิบกว่างวดแล้วค่ะ
ก็ได้มาตลอด ยี่สิบ กว่างวดเลยเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ได้ไม่เยอะนะคะ ได้พอแค่พอใช้นะคะ ถ้าถูกเยอะก็จะรวยแล้วป่านนี้เนาะแต่ว่าแม่เล่นไม่เยอะก็เล่นพอประมาณนะคะ ถ้าเล่นเยอะก็ส่วนมากก็จะไม่ออกไม่ถูกนะคะ ก็อ่าได้น้อยๆแต่ได้นานๆเนาะค่ะเนาะค่ะขอให้คุณแม่อ่าโชคดีนะคะ ในงวดวันที่สองขอให้ตัวเลขเข้านะคะแล้ว